สวัสดีครับ ผมนายบัญชา พงษ์แวง รหัสประจำตัวนักศึกษา 68301040134 Input สวิตช์ตัวที่ 1 คือ x 1สวิตช์ตัวที่ 2 คือ x 2สวิตช์ตัวที่ 3 คือ x 3สวิตช์ตัวที่ 4 คือ x 4สวิตช์ตัวที่ 5 คือ x 5สวิตช์ตัวที่ 6 คือ x 6 Output หลอดที่ 1 คือ y 1หลอดที่ 2 คือ y 2หลอดที่ 3 คือ y 3หลอดที่ 4 คือ y 4หลักการทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ 1ทำให้หลอดที่ 1ทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ 2ทำให้หลอดที่ 2ทำงานและหยุดการทำงานของหลอดที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 3ทำให้หลอดที่ 3ทำงานและหยุดการทำงานของหลอดที่ 2 กดสวิตช์ตัวที่ 4ทำให้หลอดที่ 4ทำงานและหยุดการทำงานของหลอดที่ 3 กดสวิตช์ตัวที่ 5ทำให้หลอดทั้งหมดทำงานพร้อมกัน กดสวิตช์ตัวที่ 6 เพื่อหยุดการทำงานของหลอดทั้ง 4 ขอบคุณครับ